สวัสดีค่ะเพื่อนๆ พีท ดอท บี เค เค ทุกคนนะคะ วันนี้เราพาเพื่อนๆมาเที่ยวกันที่พัทยา ตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่โรงแรมอาณาอานันต์ค่ะ เขาบอกว่าที่นี่มีคาเฟ่เปิดใหม่นะคะ อยู่ในโซนของโรงแรมนะคะ ติดกับฝั่งชายหาดนะคะ ชื่อว่า Under the Sun ค่ะ Under the Sun นะคะ มาในธีมสีแดงนี่เลยค่ะ เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆทุกคนนะคะ เข้าไปชมบรรยากาศข้างในกันค่ะ
ที่นี่นะคะจะเป็นบีชบาร์สีแดงสดนะคะ มาในธีมสนามทุกคนเล่นนะคะ หรือว่า A Playground of Everyone นะคะ เพราะว่าด้วยการดีไซน์นะคะ ออกมาให้เหมือนกับสนามเด็กเล่นนะคะ แต่สามารถสนุกได้ทั้งผู้ใหญ่แล้วก็เด็กเลย มีสไลเดอร์นะคะที่ทำมาจากไฟเบอร์นะคะ ผลิตโดยบริษัทเดอะยอชเลย แล้วก็มีชิงช้านะคะ ให้เราเล่นด้วย แล้วก็เล่นได้ตลอดทั้งวันเลยค่ะ
ตอนนี้นะคะแนทพาเพื่อนๆขึ้นมาถึงจุดเช็คอินที่สำคัญของที่นี่แล้วค่ะ ใครมาที่นี่นะคะ ห้ามพลาดจุดเช็คอินตรงนี้เลยค่ะ เดี๋ยวแนทจะถ่ายรูปให้เพื่อนๆดูนะคะ ว่าถ่ายออกมาได้แล้ว รูปจะเป็นยังไงค่ะ ตามแนทไปดูกันค่ะ
นอกจากที่นี่นะคะวิวจะสวยแล้วนะคะ เค้กที่นี่ยังอร่อยด้วยค่ะ แนทสั่งเครื่องดื่มนะคะ แล้วก็เค้กนะคะ เดี๋ยวเราไปนั่งชิลข้างๆชายหาดกันค่ะ
เดี๋ยวเราเอาเค้กนะคะกับสมูทตี้นะคะ ไปนั่งทานตรงนู้นกัน ที่นี่นะสั่งเป็นเบอร์รี่นะคะ เบอร์รี่สมูทตี้ อันนี้นะคะจะเป็นเค้กนะคะ เป็นเค้กแครอทนะคะ ด้านบนจะเป็นครีมชีสค่ะ ใครที่มาพัทยานะคะ ก็ลองแวะมาที่คาเฟ่แห่งนี้ได้นะคะ ไม่จำเป็นนะคะว่าต้องเข้าพักที่โรงแรมอาณาอานันต์นะคะ เราก็สามารถเข้ามารับประทาน หรือก็เข้ามาถ่ายรูปนะคะ มาเช็คอิน เดินเล่นที่ชายหาดที่นี่ได้เช่นกันค่ะ
ครั้งหน้านะคะ เราจะพาเพื่อนๆไปเที่ยวที่ไหนนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และเป็นกำลังใจให้กับพวกเรา พีท ดอท บี เค เค ด้วยนะคะ